สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ
สวัสดีช่วง
แล้วเลขนั้นไม่ใช่
ไม่
โอ้ถังขยะอยู่ตรงนี้
ไม่รู้ไปไหนถอยรถอยู่บนรถยังไงรถติดอยู่
เออ แป๊บแต่ถังขยะโนเตรโนเตรเนี่ยโจร
ถ่ายคลิปไว้ผม
ตอนนี้ก็ช่างนะคะ ได้เวลาเริ่มงานแล้วนะคะเพราะว่าอากาศดีมาก ครึ้มนะคะไม่ร้อนนะคะ ลุงช่างก็ ไปทำงานแล้วนะคะตอนนี้ เก็บภาพบรรยากาศมุมสูงนะ FC <laughs> มุมสูงฮะ อากาศครึ้มมาแล้วนะคะเอสเสือบอกว่า 2 ทุ่มฝนตกนะฮะ
ถาม
ไลน์ถามเทวดาแล้ว
เทวดาแล้วสอง
โอ้ไลน์ถามเทวดาแล้ว
ดูแน่ๆใช่ไหม
2 ทุ่มมาแน่ๆเลยโอ้โห FC โอ้โหนี่คือการ ถ่ายคลิป ลุงช่างอึ้งไหม
เพื่อช่องมนโอมได้ภาพสวย
เพื่อช่องมนโอม ลุงเพื่อช่องมนโอมดูสิ โอ้โหดู โอ้ดู นี่คือการถ่ายทำคลิปช่องมนโอมนะ FC
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่ชมมนโอม Channel
ดูนะฮะ โอ้โหสุดยอดเลยฮะ
ตอนนี้นะฮะ ก่อนที่จะไปชมคลิปมาดูเบื้องหลังก่อน
<laughs> ดู ข้างบนก็จะมุมสวยนิดหนึ่งนะฮะ เรา FC นี่อัปเดตล่าสุดนะภาพมุมสูง FC ดูปีนมาอยู่บนนี้เลยพี่น้องโอ้โห เอา นี่เรามาอยู่ด้านบนเลยนะคะ อันนี้กำลังทักเหล็กแปนะ FC ดูช่องโมโอมนะ FC ดูเบื้องหลังใครถ่ายทำคลิป
ต่อไปก็ต้องมาลุ้น
ทุ่มเทขนาดนี้เลยนะพี่น้อง เนี่ยคือการทุ่มเทฮะ โอ้โห พอฟื้นบอกว่า จะไปมุมไหนดีเนาะเขาอยู่แต่มุมสูงกัน <laughs> ไปมุมไหน
นี่ละ พ่อบอกว่า โอ้ อยู่ใต้ พื้นชั้นสองสบายสบายชิวๆจะไปปีนในร้อนทำไม
<laughs> ไม่เราอยากเก็บภาพด้านบนไง
นี่นะ ก็เป็น ที่บังแดดได้อย่างดี
เรามาวัดกันว่า
นี้
จะถึง8 นาทีไหมเครื่องจะร้อนจะลงก่อนไหมเนี่ย วันนี้วันอาทิตย์นะทีมสีแดงฮะ ทีมงาน
หนาว
อันนี้เขาเรียกว่าทักเหล็ก เป๋ ทีมงานมาแล้วทีมงาน <laughs> ได้
จอยยังไม่ดับเลยนะ
ยัง จอยังไม่ดับ <laughs> ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ เอามาแล้วทีมงานด้านล่าง
มาแล้วนะ
นี่ค่ะแผ่นที่4นะแผ่นที่4
ตกตอน2 ทุ่ม ก็ตกที่นี่ด้วยนะตอนนี้ก็ตกตรงนี้ก็ กรมอุตุนิยม
ต่อไปก็จะเป็นแผ่นที่5และแผ่นที่6อันนั้นไม่ครบ8ก็ไม่ลงจากต้นไม้นะ FC นะ
ก็วันที่22
<laughs>
งานก็จะมี FC
ก็ฝาก FC ทุกท่านนะคะ ร่วมนะคะบุญ พระป่านะคะวัดโคกสมอนะแล้วก็โปรหม้อแปลงฝาก FC ทุกท่านด้วยนะคะ วันที่22ก็จะมี นางรำ19นะแล้วก็เขาเรียกว่าทีมงานนะพี่สระวันคล้ายวันเกิดพี่สระด้วยนะคะ ก็จะมีเดินทางมาเนาะนะคะ วันนั้นเราก็จะมีการคึกคักนะ
มีศาลามาลง
แล้วก็มีศาลาด้วยนะคะมาลงอีก3หลังนะคะ โอ้
ก็ ขึ้นที่วัด
นี่อัปเดตล่าสุดนะคะ FC เดี๋ยวรอนะปูแผ่นที่5และแผ่นที่6นะคะโอ้ตอนนี้บรรยากาศนะก็ เรียกว่า ครึ้มนะ ดีทุกท่านมากค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ นี่ค่ะทุ่มเทในการถ่ายทำนะ FC เนาะ ให้ทุกคนได้ดูภาพมุมสูงนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ